สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันเต้คันทิเบลนะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและวันนี้นะคะเราก็มา Plan with me กันค่ะ Plan with me ของเดือน April เนี่ยนะคะน้ำหวานไม่แน่ใจจริงๆว่ามันจะไปโผล่ในวันที่ 31 มีนาตามที่น้ำหวาน plan เอาไว้นะคะ หรือว่าจะไปอยู่วันที่ 7 เมษาเพราะว่าคลิปที่มันควรจะลงวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 24 มีนานะคะน้ำหวานยังไม่ได้ตัดเลยค่ะ มีความดอง ฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่ได้ลงคลิปที่คุณอยู่ 24 มันจะไปอยู่ที่ 31 และคลิปที่ 31 จะไปอยู่วันที่ 7 แทน เอาเป็นว่า whatsoever วันนี้นะคะเราก็มา plan กันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเรามาดู monthly planner ของเดือน March กันนะคะ นี่คือ monthly planner เดือน March ที่น้องหวานบอกว่าอยากให้มันเท่ๆ แต่แบบพอลงส่งลงสีมันก็ไม่ค่อยเท่แล้วนะ Memo นะคะ ตอนแรกคิดว่าจะจดครบ 3 ช่องนะ ก็ยังไม่ครบที่มันหายไปเพราะว่าจริงๆแล้วอะมันจะมีตัวนี้ค่ะน้องหวานไปฝากในเดือน February นะคะ คือพออยู่ตรงนี้แล้วมันแบบเกะกะนิดหน่อยอะไรเงี้ย ที่มันมีอันนี้โผล่มา คุณจะต้องได้เห็นคลิปวันศุกร์ก่อนหน้าแล้วนะคะ ถ้าไม่เห็นจะดึงหน้าปกเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะลงไว้ท้ายให้ คือน้ำหวานนะคะเปลี่ยน plan ค่ะ จากดั้งเดิมนะคะ ที่เราจะมีอันนี้จด schedule อันนี้จด plan ของน้ำหวานที่จะสอนเด็ก อันนี้คือ reflections and goals แล้วมันก็ keep going like this ก็คือมี planner มี lesson plan reflections and goals ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้ำหวานมีการปรับ template ค่ะ ซึ่ง template นี้นะคะน้ำหวานได้มาจาก ideas ของ Franklin Planner System Franklin Planner เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก คือเขาจะเป็นหน้าหนึ่งคู่ต่อหนึ่งวันนะคะ แต่น้ำหวานรู้สึกอันนั้นเยอะไป น้ำหวานก็เลยให้คล้ายๆอย่างนั้นน่ะแต่เป็น 1 คู่ต่อ1สัปดาห์นะคะ มันก็จะแบ่งเป็น task สิ่งที่เราต้องทำ แล้วน้ำหวานก็ไล่เป็นความสำคัญแบบ A B C D อะค่ะ A ก็คือสิ่งที่ด่วนและสำคัญ B คือด่วนคือต้องทำมันมี deadline ของมันอยู่ แต่ไม่สำคัญนะ อย่างเช่นการอัดคลิปนี้เอง แล้วก็ C เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ไม่ด่วนก็คือแบบว่า deadline ยังมาไม่ถึงนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายคือไม่ได้สำคัญมากแล้วก็ไม่ได้ด่วนแบบค่อยๆทำก็ได้ น้ำหวานก็ตึ๊ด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 ใส่ไปตรงนี้หมด ตลกมากว่าน้ำหวานนะทำ D เสร็จแล้วด้วยทั้งที่ไม่อยู่ใน task ที่น้ำหวานตั้งใจจะทำตอนนี้ ถ้าเห็น A เมื่อไหร่แปลว่าสำคัญนะคะ แล้วบางครั้งน้ำหวานจะเอา A อันเนี้ยใส่เข้าไปอย่างเงี้ย A1 ใส่เข้าไปตรงนี้อะไรเงี้ยนะคะ A2 จริงๆ A2 มันอยู่ตรงนี้ทำเสร็จก่อนล่วงหน้าพอดีอ่ะอย่างเช่นน้ำหวานจะแบบ B1 ตอนนี้น้ำหวานกำลังทำอยู่ใช่ไหมคะน้ำหวานก็ติ๊กถูกนะคะ ก็คือแบบก็อาจจะลงตรงนี้ว่าเป็น B1 นะคะ แล้วก็ record plan with me อะไรแบบนี้ก็คือในหัวข้อแต่ละอันนะมันจะอยู่ในตรงนี้ด้วย แล้วก็ส่วนนี้นะคะเป็นโน้ตที่มันเป็นเหมือนกับจดรายละเอียดเพิ่มเติมจากส่วนนี้ขึ้นมา ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าน้ำหวานใช้สัปดาห์แรกคือ love เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจดรายละเอียดได้มากขึ้น แล้วมันจดรายละเอียดแบบตรงหัวข้อไปเลยอะค่ะ สมัยก่อนคือเหมือนน้ำหวานนะต้องมาสรุปสรุป แล้วก็มาโยงโยงโยงเอาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเราใช้เรารู้สึกไม่มีปัญหานะ แต่พอเราไปเจอ template ที่มันใช่กว่า แล้วมัน work กว่าขึ้นมาเลย ก็ตอนนี้คิดว่าสัปดาห์ถัดไปก็คงจะทำเป็นแนวๆแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เราก็มาดู My Kiddos and the Vibe กันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากสัปดาห์แรกของเดือน March เป็นแบบนี้นะคะ สัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ที่ 4 ยังไม่มาเพราะว่ายังมาไม่ถึงนะคะ วันนี้น้ำหวานอ่านที่ 24 ค่ะ ก็จะเห็นว่าช่วงเดือนนี้น้ำหวานอยากให้มันมีความตัดแปะมีความเท่ๆนะคะ เหมือนกับที่น้ำหวานเคยทำช่วงหนึ่งก่อนที่น้ำหวานจะซื้อสีอะคริลิกจากจีนมา ก็นั่นแหละเราย้อนความสีจี๊ดความเท่เลยเพราะเห็นช่วงนี้แบบ 90s กำลังมา ความมันนะเขาใช้คำว่ารุ่น Y2K นะน้ำหวานในฐานะที่เป็นแบบเด็กยุค 90s ก็รู้สึกว่าY2K สำหรับน้ำหวานมันเป็นยุคที่เราต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ซื้ออะไรใหม่ เพราะว่ามันไม่มี run number ค่ะ ไม่รู้สึกถึงความเป็นแฟชั่นอะความรู้สึก Y2K คือวันหนึ่งที่เราต้องมาจัดเตรียมพวก gadget ทั้งหลายใหม่ เพราะว่ามันจะกลายเป็น 2000 แบบแล้วไอ้ตัวเครื่องมือทั้งหลายอะ digit มันจะส่งมาแค่ 2 ตัวเนี้ย อย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าปี 94 ทุกคนจะรู้ตัวไปเป็น 1994 แต่ถ้าแบบว่าปี 2000 เนี้ยเป็น 00 มันจะกลายเป็น 1900 มันไม่ใช่ 2000 อะไรเงี้ย เอาเป็นว่าน้ำหวานก็เลยไม่ค่อยอินกับคำว่า Y2K as a fashion trend เท่าไหร่ คราวนี้มาดูที่ตัวนี้นะคะทำเป็น journal เหมือนเดือนนี้น้ำหวานจะมีคลิป journal น้อยไหมอย่างแรกนะคะ อันนี้ที่น้ำหวานเหอนี่ซูบาเมะนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำหวานไม่ได้ทำเป็นคลิปตัวนี้นะคะ My Dental Adventure คือน้ำหวานนะทำฟันค่ะ มันเริ่มจากอุปกรณ์อุดฟันน้ำหวานมันแตกจากการใช้ floss อะกึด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 แล้วมาไปเกี่ยวสมมตินี่ฟันน้ำหวานนะที่อุดฟันมันปะปะอย่างเงี้ยแล้วก็อุดมานานแล้วล่ะค่ะ แล้วพอเอา floss มันลงมากึดกึดกึดแล้วมาไปงัดกับอุปกรณ์อุดฟันอะแล้วพอน้ำหวานดึงจึ๊ดอุปกรณ์อุดฟันมันก็หลุดออกมาตามมาด้วยนะคะ ก็เลยต้องไปอุดฟันใหม่หลังจากนั้นคุณหมอเขาก็เลยเห็นความเสื่อมอุปกรณ์บางตัวแกก็บอกว่าสักทีเลยไหมเอาแบบลื้อๆเลยไหมน้ำหวานก็แบบเออก็ดีกว่าเพราะว่าเอ้ยทุกคนคะทุกคนจะต้องไปหาหมอฟันนะคะน้อยๆเลยก็ปีละครั้งก็ยังดีอะค่ะ เพราะว่าสมมติถ้าเราเคยฟันผุเราอุดฟันไปแล้วอะค่ะอุปกรณ์อุดฟันไม่ได้อยู่ยั้งยืนยงนะถ้ามันเสื่อมอาจจะมีแบบรอย crack รอยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเศษอาหารไปอุดไปหมักหมมแถวๆใกล้ๆนั้นโดยที่เราไม่สามารถทำความสะอาดได้ค่ะทิ้งไปนานๆอะมันจะเป็นฟันผุอยู่ใต้อุปกรณ์อุดฟันเออแล้วกลายเป็นว่ามันต้องทำให้มันลึกกว่าเดิมอะค่ะฉะนั้นไปหาหมอฟันเป็นประจำนะคะ อันนี้ดีมากๆเลย ก็ไปทั้งหมด 3 ครั้ง อันนี้น้ำหวานนะตอนแรกกะจะทำให้เป็นมินิมอลค่ะ แต่ว่ามันยังเขียนไม่จบสักทีก็เลยมินิมอลกลายเป็นมินิมาร์ทนะคะ แบบว่าไม่สวยเลยอะตอนแรกมันดูมินิมอลมากจริงๆเซ็งมาก อันนี้ไม่มีอะไรค่ะ แค่แบบอยากลองระบายสีใช้สีเยอะๆเฉยๆนะคะ อันนี้น้ำหวานทำลงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะอ๋อผ่านมาของวันที่น้ำหวานอัด <laughs> Embroidery Weaknesses อันนี้ค่ะ 17 มีนาวันครบรอบวันแต่งงานของป๊าป๊ามาม่าน้ำหวานนะคะ ก็อันนี้เป็นภาพป๊าป๊ามาม่าน้ำหวานตอนวันแต่งงาน กับตัวนี้เป็นรุ่นน้องของที่โบสถ์นะคะ คุณอาจจะเคยเห็นนี้แถวๆนี้ คุณมอริสเคนะคะ คุณมอริสเคเป็นรุ่นน้องที่โบสถ์ของป๊าป๊ามาม่าค่ะ จบไปอีกหนึ่งเล่มนะคะ คราวนี้เรากลับมาที่น้อง Monthly Planner ของเดือน April เริ่มมีจดบางส่วนไปแล้วนะคะ เออช่วงนี้งานมันเยอะแยะอีลุงตุงนางจริงๆ ซึ่งรอบนี้นะคะน้ำหวานยังอยากจะคงความเป็น scrapbooking ตัดแปะไว้นะคะ แล้วน้ำหวานก็จำเป็นจะต้องเอาไอ้น้อง Matrix ตัวเนี้ย ให้มันมาเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของดีไซน์ด้วยนะน้ำหวานก็เลือกจาก Free Mac ที่น้ำหวานหยิบมา โอ้ by the way ถ้าใครผ่าน Uniqlo น้ำหวานแนะนำอันนี้มากเลยค่ะ วันนี้น้ำหวานจะไม่ฉีกอันนี้นะ เพราะน้ำหวานยังอ่านไม่จบ Life Magazine รอบนี้มีเรื่องของ art เยอะมาก อย่างภาพนี้ค่ะ คนที่วาดค่ะชื่อคุณไนเจล นี่ไง นี่คือศิลปินที่วาดภาพคนนี้นะคะ เขาชื่อไนเจลพีคนะคะ เล่าถึงงานศิลป์เล่าถึงการสรรสร้างภาพขึ้นมาอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจทุกคนจะเคยเห็นภาพแนวๆนี้ไหมอะเนี่ยเป็นภาพของคุณไนเจลเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยอะค่ะ แล้วก็มีอันนี้ Simple and Timeless นะคะ ชื่อคุณโยโกะแอนเดอร์สันยามาโนะรู้จักไหมรู้จักไหม
เขาเป็นช่างเป่าแก้วค่ะ งานของเขาจะพวก tableware ที่มันใสๆ
แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายที่มันมีความเกี่ยวข้องกับ art เยอะแยะ น่าจะสนุก แต่น้ำหวานนะอย่างที่บอกยังอ่านไม่จบ ก็เลยยังไม่ได้เอามาฉีก แต่อันนี้น้ำหวานเอามากะว่าเผื่อจะใช้การลงสีอะไรเงี้ยค่ะ เป็น reference ไว้นะคะ ภาพที่จะเอามาใช้ประกอบ1อันนะคะ ภาพนี้ เดี๋ยวน้ำหวาน ฉีกก่อนเลย น้ำหวานเนี่ยจะเอาคุณคนนี้นะคะมาทำคล้ายๆกับตัวนี้ นั่นก็คือเป็นภาพ magazine เสร็จแล้ว เป็นเหมือนน้ำหวานอะใช้ตัวปากกาอะคริลิกอะระบายสีแบบนี้ค่ะ แล้วเราเขียนทับ ฉะนั้นน้ำหวานก็กะว่าเดี๋ยวคุณคนนี้มาเดี๋ยวน้ำหวานตัดเขานิดนึงนะคะ แล้วน้ำหวานจะเขียน matrix เอาไว้ ไม่มุมนี้ก็มุมนี้ เป็นอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บเก็บฝั่งนี้ไว้ แล้วก็เดี๋ยวตัดอันนี้ให้เข้ามุมนะคะ อันเนี้ยน้ำหวานนะเจาะตัวอักษรไปใช้แล้ว ป้าบช่างโอเคอะไรเช่นนี้ น้ำหวานคิดว่าน้ำหวานมาตกแต่งอันนี้ก่อน แล้วพอรอมันแห้งก็จะได้ค่อยมาตกแต่งตัวสมุดนะคะ และแน่นอนค่ะ choice ของเรานะคะ คือกล่องนี้เพราะว่ามันถมอะไรได้แบบมิดมาก
และสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ คือการตีตาราง Time Matrix 2x2 ค่ะ โดยที่แกนด้านที่แรกนะคะ จะเป็นเรื่องของความสำคัญค่ะ ไล่จากสำคัญมากไปสำคัญน้อย ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความด่วนค่ะ ไล่จากด่วนมากไปด่วนน้อย
คือมันระหว่างรู้สึกชอบไอ้ตัว time matrix อันนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าพอเราใช้แทนที่จะแบบไล่เป็น to do list อะค่ะ เราจะมีความรู้สึกได้เลยว่าตกลงว่าอะไรมันต้องเร่งทำอะไรที่ยังไม่ต้องเร่ง
แล้วก็จะไม่ลืมทำสิ่งที่ไม่ด่วนแต่สำคัญค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราปล่อยให้แห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องมีการลงสีข้างหลังด้วยนะ จะได้เผื่อเป็นที่จดเพิ่มตรงนี้นะคะงั้นตอนนี้กลับมาที่แผ่นนี้ อันนี้จะอยู่ส่วนนี้ใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกับมีการตกแต่งระดับหนึ่งแล้ว นั้นเราก็มาตกแต่งข้างลงข้างล่างอะไรอย่างงี้นิดนึงเนาะ ส่วนที่เหลือจากอันนี้ค่ะ น้องหวานคิดว่ามาเติมอย่างเงี้ยได้ เนี่ยข้าพเจ้าว่าเติมได้นะ งั้นเรา พับส่วนนี้ก่อน แล้วเราก็เหมือนเดิมนะคะ พับครึ่งนะ
เพราะว่าถ้าแปะไปเลยอะค่ะ ตอนพับเถี่ยมันจะหนากว่าปกตินะคะทำให้สมุดเราระเบิดได้ง่าย
กลับมาที่แผ่นนี้นะคะ มันเริ่มแบบแห้งๆ แต่น้ำหวานก็จะระบายด้านหลังก่อนนะ
ตัวนี้ดั้งเดิมคิดว่าอยากจะให้มันเป็นเหมือนหน้าจอของคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็เปิดขึ้นมาเหมือนพวก notepad อะไรเงี้ยนะ แต่พอช่วงระหว่างระบายสีฟ้าไปเรื่อยๆค่ะ ปรากฏว่าสีมันเริ่มจะใกล้ๆจะหมดแล้ว น้ำหวานก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะคะ ให้กลายเป็นเหมือนเปิดภาพ scenery แทน ซึ่งถามว่าเป็นภาพ scenery อะไร วิวอะไรคือไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เลยไปเรื่อยๆนะคะ
อุ๊ยแต่อันนี้เยอะมากสีแบบโอ้ มีความผสมเข้าไปแล้วจ้าไม่เป็นไร จิ้มแรงไปนะคะ น้องออกมาเป็นกองเลย ตรงนี้นะคะที่มันหมึกเยอะอะน้ำหวานพยายามแบบลองเทๆให้มันไปที่มุมอื่น ได้แบบว่าหมึกผสมมากกว่า1จุดอะไรเงี้ยโอเคคราวนี้ฝั่งนี้ค่ะน้ำหวานเนี่ยอยากให้มีความประมาณเนี้ยทับลงไปนะ
ซึ่งการที่น้ำหวานเอา ref มาดูรอบนี้ค่ะ ก็ไม่ได้เลียนแบบลายเส้นเข้ามา 100% นะคะ เหมือนน้ำหวานจะดูไอเดียของการวางทรงเรขาคณิตต่างๆ แล้วก็การผสมสีอะค่ะ แต่ไอที่โยงไปโยงมาเนี่ยก็คือน้ำหวานก็ไล่เขียนไปเรื่อยๆเองค่ะ ซึ่งจริงๆก็อยากจะให้โทนสีเดียวกันกับตัวต้นฉบับนะคะ แต่ว่ามันไม่มีสีน้ำเงินอยู่เฉดหนึ่งอะเนี่ยเพิ่งรู้ตัวว่าเราขาดสีน้ำเงินที่มันออกตุ่นๆไป แต่ว่าสีน้ำเงินตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ทำให้ภาพมันเป็น pop up ขึ้นมานะ จากตอนแรกที่ตั้งใจให้มันเย็นตาขึ้นมานิดนึง มีเรื่องจะแจ้งนิดนึงค่ะ ถ้าช่วงนี้คลิปของน้องหวานมันลดลงอย่างฮวบฮาบนะคะ ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยค่ะ คือเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนงาน มีหน้าที่ใหม่ต้องรับผิดชอบอะค่ะ มันก็มีคอนเทนต์หลายอย่างที่น้องหวานเก็บเอาไว้นะคะ แต่ไม่มีเวลาตัดค่ะ โอเค ตอนนี้คิดว่าถมถึงจุดที่น่าพึงพอใจแล้วนะคะ มากกว่านี้คงจะรก <laughs> อันนี้ไม่รกหรอ กลับมาที่เจ้าแผ่นจิ๋วนะคะ น้ำหวานก็เติมเส้นแค่เส้นเดียวค่ะ คือจะเห็นแรกน้ำหวานลงเหมือนเป็นเงาไปใช่ไหมคะ พอเราตัดขอบปุ๊บเงาก็จะเด่นชัดขึ้นค่ะ แล้วก็เติมรายละเอียดเข้าไป ส่วนหน้าที่เป็น time matrix นะคะ ก็เขียนหัวข้อที่แบบว่า urgent not urgent important not important เข้าไปค่ะ ลงชื่อเดือนสักหน่อยนะคะ ในสีน้ำเงินมันทำให้ pop out แล้วเนาะ ก็เลยใช้สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ที่คุณเปรีน่าเคยส่งมาให้นานมาแล้ว
เพิ่งตั้งสติได้นะคะว่าโซนนี้เป็นโซนของเดือน March เราถมสีนี้ไปเลย turn ตัวนี้ให้กลายเป็นแบบ memo อะไรก็ว่ากันไปนะคะ คราวนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่น้ำหวาน ทับไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้สติกเกอร์อันนี้
แรกก็กะจะแปะไปตรงๆอะค่ะ แต่พอแปะปุ๊บสีไม่ค่อยเด่นนะคะ ก็เลยลองเติมตัวกลมๆสีดำๆแบบนี้นะ พอใส่สีอ่อนลงไปมันก็จะเด่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แผ่นนี้ คุณผู้ชายก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานได้สักทีนะคะ โอเค มันเลยน้ำหวานหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วแบบอนาคตจะเป็นอะไรยังไงจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้พระเจ้าได้คุ้มครองและอวยพระพรทุกๆคนนะคะ เพื่อที่จะให้มีweekend ที่สนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless y'all.